อนนะฮะ
กับ
ท่านประธานพวรรณใช่ไหม
คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับ สวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิภาและคุณไพศาลค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ทองตั้งแต่วันศุกร์จนกระทั่งมาถึงเช้าวันนี้นี่ก็ขยับบวกขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ครับ
ค่ะ
เกิดจากปัจจัยอะไรครับ
ก็หลักๆก็น่าจะมาจาก การที่ทองคำพยายามไป test low แล้ว test ไม่ผ่านจึงทำให้มีแรงซื้อดึงทองกลับขึ้นมาวันนี้ต้องประเมินค่ะ ถ้าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,260 ได้อย่างแข็งแรง ก็เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อ
อืม
test ถัดไปอยู่ที่ 1,275 แล้วก็ 1,300 ค่ะ หลักๆสัปดาห์นี้แทบจะไม่มีข่าวอะไรเลย วันนี้ประกอบกับวันนี้เป็นวันหยุดด้วยคิง มาร์ตินลูเทอร์คิงเป็นวันหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าทองคำน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนิดนึง
ครับ
แล้วก็รอตัวเลขของวันพฤหัสซึ่งจะมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน เพราะหลังจากตรงนี้ก็จะไม่มีไฮไลท์ละ
อืม
ก็ดูที่การเคลื่อนไหวของทองคำ fund flow แล้วก็ แหล่งซื้อที่เป็น physical กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ก็มองว่าโอกาสที่ทองคำจะไปต่อมีค่อนข้างสูง เพราะว่าเหมือนกับว่าทุกครั้งที่ย่อเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วทุกครั้งที่ย่อ การ low ของทองคำเหมือนจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีการดึงขยับดึงขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปต่อมีค่อนข้างสูงค่ะ
ครับอย่างตอนนี้ก็เห็นเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,255 56 เหรียญเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าแนวต้านต่อไปนี่คือ
ค่ะ
1,260 แล้วครับ
60ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือ75แล้วก็ 1,300สังเกตว่า
อืม อ๋อครับ
SPDR เริ่มกลับมาเป็นเน็ตซื้อแล้วนะคะ
เน็ตบายแล้วนะฮะ
อันนี้ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งซึ่งมองได้ว่ามีโอกาสที่นักลงทุนรายย่อยของทางที่อเมริกาก็จะเริ่มทยอยกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้ว แล้วถ้าหากว่าเกิดมีการปรับย่อลงมาเนี่ยเรามองแนวรับในรอบนี้ เท่าไหร่บ้างครับ
มีรับแรกอยู่ที่ 1,235 นะคะถ้าหลุดตรง 50 ไป แล้วก็รับถัดไปอยู่ที่
อืม
1,200 ค่ะ
อืม
ก็กรอบสัปดาห์นี้ให้ไว้ที่ 1,200 กับ 1,275 ค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนี้จะแนะนำนักลงทุนยังไงกันดีครับวันนี้
ซื้อแถวนี้ก็อันตรายนะคะ ให้ดูว่ายืนผ่าน
อืม
1,260 ขึ้นไปยืนเหนือ 1,262 ได้แข็งแรงไหม ค่อยทยอยสะสม แต่แถวนั้นถึงจะซื้อก็ไม่ควรซื้อเยอะ เพราะว่าโอกาสที่จะถูก
อืม เทขายก็มี
เทสแนวต้านก็มีค่อนข้างสูงอะค่ะ
อืม
ที่ 1,207 ตั้งแต่ 70 ถึง 75 ก็เชื่อว่าจะมีแรงขาย ทำกำไรลงมา ถ้าจะปลอดภัยจริงๆ รอโอกาสย่อลงมาที่ 1,240 35 ค่อยทยอยเข้า
ครับ
อันนั้นจะปลอดภัยกว่าค่ะ
อืมครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านประธานพวรรณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ทองคำสมาคมเพิ่งจะประกาศราคาครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ในเช้าวันนี้นะครับ ราคาทองคำ ที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำนะครับรับซื้อบาทละ 19,450 บาทนะครับสำหรับทองคำแท่งแล้วก็ขายออกบาทละ 19,550 ส่วนทองรูปพรรณนะครับรับซื้อที่บาทละ 19,162 บาท 24 สตางค์นะครับแล้วก็ขายออกบาทละ 19,950 บาทอ้างอิง Gold Spot นะครับ 1,256 เหรียญ50 เซนต์แล้วก็อ้างอิงค่าเงินบาทคือ32 บาท 88 สตางค์นะครับ
ครับ
ราคาวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา100 บาทนะครับ